ฮะ
เออ เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
เออ
ขาน ดูคู่
แล้วขาดแบบคนโบราณอ่ะ
ภาษาเผาเรียกตัวไฮ คุณมีงานฉันไปด้วย สวัสดีครับผมหลังจากที่กักตัวเป็นเวลาเท่าไหร่พี่
14 วันครบแล้วมั้งเนี่ย
มันเลยไปแล้วนะ
แล้วเขาเพิ่มมาอีกแล้วเนี่ย
เขาเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วอะตอนนี้เอาก็ถือว่าอยู่บ้านกันตอนนี้คนเริ่มเป็นแดนเซอร์กันเยอะละ
อ่า
โอ้โห TikTok ขายดียับเลยอะตอนเนี้ย
ใช่
ใครเข้าไปเต้นแล้วอะก็เพลินดีเว้ยเหมือนอยู่บ้านกันจนแบบว่าสมองแม่งตื้อไปหมดละโอ้ยผมนั่งจะเป็นฤทธิ์สีดวงไม่ใช่นะ
ปกติเราก็เที่ยวดูน้องๆเนี่ย
ใช่สายตามันไม่ได้เบิกโพลนอะอยู่บ้านมันก็แบบตาแม่งอย่างเงี้ย
ใช่
พอออกไปข้างนอกแล้วแบบ
โอ้
โอ้โหใหญ่จัง โอ้โหบาลัก แม่งบิดคีย์กันแล้วพี่บาลัก บาลักกัก ครับผมวันนี้เรามาครบรอบบรรจบซีรีส์ของเดอะแตงโมนะครับมาถึงรอบอาทิตย์คืออยู่บ้านเราก็ทำอะไรที่มันแบบซ่าๆหามๆมากก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เราจะทำอะไรดีนะเรามี signature ของเราอยู่
อ่าแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโมหรือว่าการทำอะไรที่มันอยู่ในบ้านไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะครับเมื่อเช้าแตงโมเข้ามารถประกาศไอสัตว์ลูกละ
ครับไม่ซื้อ
40ซื้อไม่ทัน
แล้วนี่ลูกนี้เท่าไหร่วะ130 กว่าบาทเดี๋ยวมั้งเนี่ย
ใช่125 บาท
แตงโม
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เฮ้ยอันนี้สีเหลืองวะเนี่ย
ไม่น่าจะสีเหยน่าจะสีเหย
<laughs> จะสีที่ไหนล่ะช่วงนี้
ไอ้เหี้ยรถวิ่งเข้ามาซื้อไม่ทันเวลาจะซื้อดักไม่ได้นะรถพวกนี้
ไม่ได้ แต่พอไม่ซื้อผ่านหน้าไม่เอาเออ
โอ้โหผ่านนิ่งๆเลยแต่ถ้าจะซื้อปุ๊บเนี่ยผมบอกเลย Formula One เรียกพ่อนะไม่แล้วบางทีเขาเปิดดังไงให้คนน่ะได้ยินแต่พอเปิดดังมากๆเวลาเราเรียกแกก็ไม่ได้ยินแล้วอีก ที่บ้านผมไม่ได้เลี้ยงหมาเลยทำไมใบตองแห้งวะ
อุ้ย
เป็นไง
อ๋อ ใบตองแห้ง
เล่นมุกโบราณมุกพี่โย่ง ยกเชิญยิ้ม เดี๋ยวก่อนเลยครับวันนี้อยากทำมานานแล้วเป็น signature ของลุงอินเดียอีกหนึ่ง
อ๋อ
นะครับผม
ลุงอินเดียนี่เขาทำไข่ตุ๋นด้วยเหรอ
ใช่พี่เขาชอบทำแบบแจกชาวบ้านชาวช่องอะไรเงี้ยโหถ้าไม่มีโควิดป่านนี้อยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ยนะ
เออใช่
แต่อย่างน้อยเราอยู่ญี่ปุ่นอะเอาผ่าก่อนเลยแล้วกัน วิเฮ้ยทำไมผ่าง่ายจังแปลกๆโอ
อ๋อเหลือ้ง
แตงโมสีเหลืองเนี่ย
ตั้งใจหยิบแตงโมเหลืองเหรอ่ะ
เปล่าเลย <laughs> ตัดผมทรงนี้พี่ทรงแทวอนอะ
เขาเรียกทรงกะลาครอบว่าสมัยก่อน
ซีรีส์เกาหลีอะ
เออ
ชื่ออะไรนะพี่แทวอนเลยใช่ไหมโอ้โหเป็นไงวอนอะวอนให้เลิก
แทวอน
คุณเคยกินไอ้นี่ไหมแตงโมสีเหลืองป่ะ
ไม่เคย
แตงโมแตงโมแตงโม
โอ้มีแห่ปลายเหรอ อ๋อมึงสายแตงโมอยู่แล้วไงกูไม่ชอบกินแตงโมไง
โอ้โหผมนี่แม่งเห็นแตงโมไม่ได้เลยสัสเมื่อก่อน
มีหน้าวันนั้นป้ายชื่อข้างหน้า
ก็ แตงโมก็เอาเลย
เลือกเลยเห็นแตงโมไม่ได้
เอาไว้ก่อน สั่งได้นะครับเสื้อลายนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งสั่งครับตอนนี้ทำไม่ทัน
สั่งเลยสั่งไว้ก่อน
<laughs> ช่วงโควิด
สั่งไว้เลยสั่งไว้เลยอย่าลืมครับทุกครั้งที่ก่อนกินอาหารนะครับน้องๆหนูๆโอ้โหพี่วันลี <laughs> น้องๆหนูๆเจลล้างมือให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็แมสใส่ด้านนี้นะครับแต่ว่าพออยู่บ้านไม่ไหวคือ
ครับ อ่า มันล้างหู
พี่คิดดูดิพี่ๆพยาบาลหมอเขาต้องใส่
โหค่าทั้งวันนะ
คาดทั้งวันนะเมื่อกี้เราคาดประมาณชั่วโมงเดียวนะพี่ไม่ไหวแล้วสู้ๆนะครับพี่ๆเราพยาบาลทั้งหลายนะครับแล้วก็บุคลากรที่ดูแลนะพี่นะ
ตอน ครับ เออ
เขาทำงานหนักกว่าเราเยอะเนี่ยเราให้กำลังใจผ่านคลิปไปแล้วกันนะครับ
ให้ความสนุกสนานไปถึง ดึงฟอยล์ขี้เหนียวจังเก็บไว้ทำอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมขี้เหนียวฟอยจังวะ
เรื่องฟอยล์เนี่ยบอกผมเถอะพอเลิกใช้ฟอยล์อ้วนเลย
เขาเรียกว่า yoyo effect
ประมาณนี้
อย่าทำให้มันเป็นไอ้นี่นะเรือธงนะ
ไอ้เรือนี่ไม่ต้องใช้พายเนี่ย
ไม่ใช่พายใช้ไฟอย่างเดียวได้อยู่พี่สองชั้นใช่ไหม
เออใช่เนี่ยสองชั้นละ
โอ้ยได้เตรียมไข่ไว้5 ฟองพี่เจียวในเลยเจียวละในเลย อ๋อ
เอาเปลือกลงไปด้วย
สูตรเดิมเอาเปลือกลงไปนิดนึง
ครับผม
นะครับผม <laughs> สูตรนี้เลียนแบบได้วันนั้นมีน้องๆเลียนแบบไปไอ้ปลากระป๋องไข่เจียวพี่
ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมน้อง
ยังอยู่แต่ตอนนี้ขี้แตกไปแล้ว <laughs> มันบอกหูพี่แม่งเหมือนอ้วกหมาเลยวะ <laughs> ตีไข่ลงไปนะฮะ5 ฟองอันนี้เป็นไข่ที่แม่ซื้อไว้เมื่อตอนกักตัว
เราก็เอามาอีกแล้ว
แต่ว่ามันกักนานไปนิดนึงไข่จะเน่าแล้ว <laughs> อย่าไปกักเยอะนะครับเมื่อกี้แม่ตะโกนมาไข่ตุ๋นต้องใส่น้ำหรือเปล่าลูกใช่ไหมไม่ต้องใส่เพราะเดี๋ยวเราเอาน้ำจากแตงโมเลยแล้วเราขูดเนื้อแตงโมมาเลยเห็นป่ะ
เอาอีกใส่หมูยอได้ไหม
ใส่หมูยอได้ใส่หมูยอได้ใส่หมูยอได้เอามา
นี่ หมูยอ ไอ้ขาวๆนั่นเล็บป่ะ
เนื้อ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเรามารวมๆกันอีกทีครับ
ตบละเอียดอีกทีนึง
ตบละเอียดหน่อยแล้วกัน ใส่ไปเลย
กะว่าจะเก็บไว้ย่างสักแผ่นหนึ่งมึงเอาหมดเลย
ก็ <laughs> หมดเลยทีเดียว
<laughs>
เราก็ทำการปรุงกันซอสแมกก้า
นะ
10 20 30 <laughs> ครับผม
อ๋อนิดเดียวพอ
พอเพราะว่าเค็มแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันคุณ
ครับ
ซอสถั่วเหลืองอันนี้
อ๋อ
ใส่ลงไป
นิดหน่อยพอ
นิดหน่อยพอน้ำปลาอันนี้สำคัญนะ
เพราะว่ามันมีกลิ่นของน้ำปลาอยู่
พอ
ได้ใส่ไหมน้ำมันหำ
น้ำมันหอยครับ
อ๋อ
มาบ่อยๆ <laughs> น้ำมันหอยคุณไม่ค่อยชอบหรอกคุณชอบน้ำหอย
<laughs>
<laughs> น้ำกินอย่างเดียว
อ๋อห้ามใส่ไปเพราะน้ำแตงโมแล้ว
น้ำตาลเนี่ยหยิบมือเดียวพอ
นิดเดียวพอนะ
นิดเดียวพอเดี๋ยวมันจะหวานไป มันจะหอมหวานพอดีเป๊ะ
ขาดไม่ได้
นี่ รสด้วย
รสดี โอ้ยเยอะเหมือนกันเนี่ย
ประมาณหนึ่งสเปรย์
ใส่ด้วยเหรอครับเชฟ
ฉีดผม
โอ้ผมเพิ่งรู้นะบ้านเชฟเอาสเปรย์ฉีดผมมาไว้กับพวกซอสปรุงรสเนี่ย
ประมาณหนึ่งเมื่อกี้ฉีดเข้าตาด้วยฉีดเข้าตาด้วย <laughs> ไม่ได้ฉีดมา
เอ้ยไม่ได้มีสเปรย์อย่างเดียวนะครับ
แป้งคุณควรรู้อยู่แล้วว่าเอาไว้ทำเพื่ออะไร
ใส่ไปในไข่
โกยๆปุ๊บทาหน้าทาหน้า
โป๊บโป๊บ อ้าว จะจับไปตรงนี้พอดี โอ้
<laughs> เผื่อมัน <laughs> เดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่เข้า
โหถ่านกูหม้อดีครับมั้งเนี่ยมึงยังไม่ไปเลย
ยังไม่ค่อยเค็ม
จริงๆไข่ตุ๋นควรมีเค็มนำ
เดี๋ยวเราลองใส่ก่อน
เค็มไหม
เค็มแล้วพอดีเป๊ะ <laughs> มาเอาเลยพี่ได้แล้วหลายคนอาจจะเสียดายฟอยล์นะครับผม
รวมทั้งคุณด้วยแล้วครับ
นิดหน่อย
1 2 3อุ้ยเป๊ะ
โอ้ นี่ครับอีกประกบ3ด้านเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวรอ30นาที
30 นาทีน่าจะได้
เจอกันโอเคครับ ต้องแอบมีดครับผมเดี๋ยวโดนเหลือง
เอาเยอะ
<laughs> มาเดี๋ยวเรามาลองผ่าฟอยล์กันดูครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง40นาทีประมาณนั้นนะครับ
อุ้ยหูสวยว่ะ
เฮ้ยดีว่ะ
เฮ้ย texture ดีอ่ะ
จำมาจากไหน <laughs> ดีอยู่ไหมดีอยู่ไหม
ดีดีดีเดี๋ยวยกขึ้นเลย
ก่อนที่จะทำอาหารก็ตั้งนิดนึงนะ
ล้างมือเรียบร้อย
จริงๆแอบล้างก็ได้เอาภาพ ขาดเนี่ยเขาบอกว่าซอกถูอย่างงี้ล้างเป็นเวลาถู
ถู 2 ชั่วโมง
โอ้โหถ้าถู2 ชั่วโมงเนี่ยเนื้อไม่เหลือแล้วนะโอ้ไม่ไหวป่ะเฮียจิ้งจกถลอกแล้ว <laughs> ใครเล่นอ่ะ เสร็จแล้วครับผมนี่
สังขยา
เหมือนสังขยาเลยเนื้อไข่เป็นงี้พี่ นี่เนื้อไข่คุณเป็นไงครับ
เหี่ยวเหี่ยว โอ้ยเหี้ยตัดเดี๋ยวไปตัดออกก่อน
เพลินๆเว้ยพี่เดี๋ยวผมขอลองอีกทีนึงอันนี้ครบเลยหมูยอไข่แตงโมครบเลยสามกษัตริย์
ได้ ไม่กลัวร้อนอีกอะเป่าเยอะจัง
ผมกำลังนึกมันเหมือนไอ้นี่เลยเว้ยพี่ผัดฟักทองเหมือนผัดฟักทองเลย
แม่ไม่ชอบกินฝักฟักทองด้วย
เนี่ยว่ามันจะเหลืองๆเห็นไหม
เหลืองๆเนี่ยคือเนื้อแตงโม
ใช่คือเนื้อแตงโม
มันไม่เหมือนไข่ตุ๋นเลยว่ะขออีกทีได้ไหมเอาเนื้อไข่ดีกว่า โอ้
รอช้า รอช้า
ไม่ได้เป้า ผมไม่ได้เป้า ถ้าไม่มีแตงโมอร่อยเลย
อร่อยเลยใช่ไหมรสชาติเป็นไง
ไอ้เหี้ยรสชาติแบบแม่งหอม กลิ่นหมูยอก็ไม่ให้ด้วย
ไม่ใช่
บางๆ
ถ้าใครชอบอาหารเบาๆเนี่ยอันนี้ใช่เลยนะคิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใครเลยนะทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝันคือหน้าตาเนี่ยไม่น่ากินแต่อร่อย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง อร่อยอร่อย
คล้ายๆเราหน้าตาไม่น่ากินแต่ผมรับรองอร่อย
ครับไม่น่า คือหน้าตาเหี้ยแต่อร่อย
แต่อร่อย <laughs> จุงมาให้ได้ ผมรู้สึกว่าเนื้อไข่ตุ๋นเนี่ยใช่เลยมีความแบบนุ่มเด้งไม่เละด้วยเนี่ยสังเกตเดี๋ยวเนื้อมันจะเด้งๆแต่ไม่เละถ้าคุณทำแตงโมในปริมาณไฟที่แรงและนานเกินไปเนี่ยไข่ตุ๋นจะแข็งแล้วไม่อร่อยคุณดูความเด้งของมันเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว
โหแล้วเด้งงี้คุณชอบให้ติ๊บด้วยนี่
โอ้โหหมดกระเป๋า <laughs> คุณดูดอกนี้
โหแม่งอร่อยว่ะไข่ตุ๋นนี่อีก Eleven Seven อีกพูดย้อนพูดย้อน
เดี๋ยวโดน
พูดย้อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
สรุปว่าวันนี้ครับไข่ตุ๋นที่มาจากเปลือกแตงโมเนี่ยหน้าตาไม่น่ากินแต่ว่าเรารู้สึกว่ารสชาติดีแล้วก็รสสัมผัส
รสชาติดี
texture ของมันเนี่ยถือว่าผ่านเลย
อืม นี่ก็ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะด้วยนะแต่หอม
ไม่ได้ปรุงคือปรุงแบบสามัญประจำบ้านเลยพี่ผมบอกเลยว่าน้องๆที่ทำ
เออ
YouTube ใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาสปอนเซอร์เข้าไม่เข้าอาจจะต้องปิดฉลากหน่อย
อ่า
เราก็ปิดฉลากเอาไว้เห็นป่ะ
อ่าใช่เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ไม่เห็นแล้ว
อย่างเงี้ยจะไม่เห็นละ อย่างนี้จะไม่เห็นละอย่างไอ้นี่ซอสซีอิ๊วขาวตาเห็ดหอมจำเอาไว้เลยนะเราจะมีมูลค่าทางการตลาดถูกป่ะอย่างเงี้ยอ่ะเอาไว้
ซีอิ๊วขาว อ่า ใช่ เนี่ยปิดไว้
ปิดไว้
เฮ้ยผมไม่เห็นเด็กเลย
ยังไงก็ไม่เห็นเห็นป่ะไม่เห็นด้วยว่าเป็นอันดับหนึ่ง
เออปิดไว้ฮะ
<laughs> มันต้องซ้อมไว้นะอย่างเงี้ยเห็นป่ะก็ไม่เห็นละไม่เห็นเด็กไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ ไม่เห็นเด็กเลย
ปิดให้หมด
นั่งอ้วนเลย
เขาจะได้เฮ้ยอยากลองเข้าดูนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแต่ว่าพลาดเป็นครั้งแรกๆที่พลาดเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไปใส่
หมูยอเยอะ
หมูยอเยอะแล้วก็การตุ๋นเนี่ยมันต้องใช้น้ำแต่ว่าเราประมาทแตงโมไปหน่อยแตงโมในน้ำเยอะกลายเป็นว่ามันทำให้น้ำเนี่ยมันเจิ่งไปจริงๆอ่ะเราต้องแบบว่าขูดเนื้อออกให้หมดเลยให้มันเหลือแต่เปลือกถ้าเหลือแต่เปลือกเนี่ยไข่มันจะแบบพอดีเป๊ะสามารถไปทำกินได้นะครับผมทุกสูตร
อืม เหลือ ปริมาณ ครับผม ไม่หวงสูตรนะ
ไม่หวงสูตร
นี่เรียกสูตร
อร่อยตาย อร่อย
อันนี้เรียกสูตรเหรอ
อันนี้เรียกสูตรนะเนี่ยไอ้ที่นี่ผ้าขาวม้าจะชัดเลยนะ ไม่ได้สูตรนะ
คนละสูตร
เราได้อ่านคอมเมนต์ที่พิมพ์มาแล้วจะให้เราใส่อะไรในแตงโมบ้างหรือมีอะไรที่อยากให้ทำผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ทั้งหมดแล้วยามกักตัวอย่างนี้ผมบอกเลยว่าสนุกสนานกันแน่นอน
ครับ อ่า มีบะหมี่ชุนหัวอบแตงโมอาจจะต้องทำให้น้องๆดูหน่อย
คุณจำไม่ได้ที่เอาไปแช่น้ำทะเล
เราถุยกัน 4-5 รอบอะ
เนี่ยถ้าผมไม่ได้แขวนพระอยู่ผมวิ่งกลับบ้านเลยนะสติมันเสียไปเลยไง
มันหลุดไปเลยอะ
มันหลุดไม่งั้นคุณจะขายดีตลอดแล้วถ้าคุณไม่เล่นคุณใสอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ไม่นั้นร้านผมเจ๊งไปนานแล้ว
คนกินสติเสียไปกี่คนแล้วอ่ะเนี่ยนะ
ลูกน้องออกเป็นว่าเล่นเลยเออ
ท้องไง EP นี้เท่ากับว่าถ้าเต็ม5เนี่ยผมให้3ถือว่าไม่น้อย2.5แล้วกันลดอีกหน่อย
มาตรฐานของคุณน่ะมันสูง
ใช่ 2.5 เนี่ยผมไม่ได้ให้เลยนอกจาก texture ของไข่ที่มันฟู
แตงโมเต็ม5ลูกเนี่ยคุณให้2ลูกครึ่ง
แตงโมให้2ลูกครึ่งพอส่วนใครที่อยากจะให้เราทำอะไรในแตงโมหรือสับปะรดเนี่ยผมเห็นละสับปะรดมะพร้าวมีแล้วมันได้หมดได้หมด
อุ้ยชุนหัวใส่ได้หลายอันเลยดี
ผมบอกเดี๋ยวสติเสียนะ
<laughs>
เอาเดี๋ยวเจอใหม่ EP หน้าครับกับแตงโมนะครับเดี๋ยว